อันนี้คือข้างที่ยังไม่ลงนะคะ อันนี้คือลงแล้ว เวอร์มากอ่ะ เฮ้ย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับกุ๊กกิ๊กชิคๆนะคะ วันนี้ก็คือเห็นหน้าปกคลิปก็น่าจะแบบรู้กันแล้วนะคะ ก็คือวันนี้กุ๊กจะมารีวิวรองพื้นแล้วก็แป้งออกใหม่ของศรีจันทร์นั่นเองนะคะ ทุกคนซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วก็เป็นอะไรที่แบบต้องบอกเลยว่าคลิปนี้เราแบบรีบวิ่งเจ้นไปเซเว่นเลยนะคะ เพื่อที่จะไปตำแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ หลักๆเลยที่กุ๊กอยากมารีวิวตัวนี้คือกุ๊กอะไปเจอที่เขาเปรียบเทียบความแตกต่างของแป้งทั้ง 3 ตัวที่ของเขาเคยออกมานะคะ ทุกคนกับตัวใหม่นะ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบคุมมันแบบเต็ม10แล้วก็ปกปิดแบบเนียนกริบเต็ม10เหมือนกัน ซึ่งเราก็รอช้าไม่ได้ค่ะทุกคน ฉะนั้นมาดูกันเลยนะคะ ทุกคนเอ้ยตื่นเต้นมาก น่าใช้มากแล้วก็เป็นสีที่แบบโดดเด่นมากเลยนะคะ ว้าวแพ็กเกจไม่แดงไม่มีแรงแต่งหน้านะคะบอกเลย <laughs> ก็คือคลิปนี้เป็นคลิปที่แบบแกะใช้พร้อมกับทุกๆคนเลยนะคะ มาเริ่มจากตัวรองพื้นของเขานะคะนี่ ตัวนี้นะคะเป็นศรีจันทร์ Super Coverage Foundation SPF 50 PA 4 บวกนะคะ ก็คือสีที่มีขายในเซเว่นที่กุ๊กไปเจอมาก็คือเป็นสี 120 Base นะคะ ก็คือเป็นสีเนื้อนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูที่เขาเคลมหลักๆเลยนะคะ ทุกคนตัวนี้เป็นรองพื้นเนื้อ matte กริบนะคะ ทุกคนอ่ะซึ่งวันนี้บอกเลยว่า มีน้องสิวมานะคะ เพิ่งกดสิวไปเมื่อวานประมาณแบบ 5-6 เม็ดนะคะ แล้วตัวนี้เขาบอกว่าปิดมิดทุกรอยนะคะ ปกปิดสูงสุดแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็ใช้แทนกันแดดได้ ส่วนตัวกูคิดว่าค่า SPF ที่เขาให้มาก็ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะสามารถกันแดดได้เลยนะคะทำให้ผิวเนียนแล้วก็ช่วยปกปิดระดับปานกลางถึงกลบทุกรอยได้อย่างแนบเนียน แล้วก็ช่วยอำพรางรูขุมขนได้ด้วยนะคะ ตัวนี้แล้วก็หลักๆนะคะ ตัวนี้ไม่มีพาราเบนแล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทุกคน คือเป็นสีแดงที่แบบแดงดูดีแดงไฮโซดูแบบกระชากอะมาเดี๋ยวมาดูเนื้อสีของเขานะคะ ว้าวนี่นะคะทุกคนสีประมาณนี้เลย เดี๋ยวเกลี่ยให้ดูนะ ว้าว เดี๋ยวเรามาลองลงที่หน้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวกุ๊กจะลงให้ดูข้างหนึ่งก่อนเนาะ ก็คือข้างขวานะคะ ก็คือเป็นข้างที่แบบรอยสิวค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะกลบได้ระดับไหนนะคะ วันนี้เดี๋ยวกุ๊กขอใช้เป็นตัวแปรงในการลงเนาะ นี่ปาดไปแบบนี้ก่อนเทียบกับสีหน้าให้ดูนะคะ ปกติกุ๊กเป็นคนผิวขาวเหลืองนะ โอ๊ย อะไรเนี่ย ทุกคนคือเป็นสีเนื้อที่แบบเข้ากับผิวขาวเหลืองมากดูดิโอ้โหการปกปิดทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วดูรอยสิวก็แบบ เหลือน้อยมากอ่ะอย่าให้ถึงมือแป้งใช่ไหมคะ คือทำมาแบบกลิบเลยเดี๋ยวขอลงแบบใต้ตานิดนึงนะคะเพราะว่าเหมือนจะไม่ทั่วเนาะใต้ตากูขอใช้นิ้วแล้วกันเนาะเพราะว่าเหมือนแปรงจะไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ทุกคนกูรู้สึกว่า no concealer ไปเลยนะคะคลิปนี้อุ้ยคือแบบจึ้งมากปังมากทาขนตาไปแล้วหนึ่งอันนี้ข้างที่ทานะคะอันนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ทานะก็คือแบบไม่หมุนไม่ลอยอ่ะเดี๋ยวขอลงคอก่อนนะคะรู้สึกว่าแตกต่างกันเหลือเกิน นี่นะคะทุกคนอ่ะให้ดูใกล้ๆนะอันนี้คือข้างที่ยังไม่ลงนะคะอันนี้คือลงแล้วขอลงอีกข้างหนึ่งกันก่อนเนาะอันนี้คือกุ๊กลงแบบปริมาณถั่วเขียวหนึ่งนะคะ เนี่ยทุกคนคือลงบางๆก็ได้เลยอ่ะ เนี่ยพยายามแบบแตะน้อยๆนะคะ อู้ แล้วก็ขอบิวเพิ่มในส่วนใต้ตานะคะคือวันนี้เราจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์เลยแล้วก็กุ๊กจะมีรอยกระช่วงนี้เราจะบิวเพิ่มไปให้มีความแบบกริบมากขึ้น เวอร์มากอ่ะเฮ้ยคือแบบเป็นการลงรองพื้นที่แบบน้อยมากคือปกติอะรองพื้นที่แบบผ่านๆมาอะกูรู้สึกว่าต้องลงค่อนข้างที่จะเยอะนะคะถึงจะให้การปกปิดแบบระดับเนี้ยแต่นี้คือแบบลงน้อยมากแล้วคือปกปิดดีมากอะใครที่แบบหน้าเนี้ยก็คือแบบโอ้ใช้ครึ่งปีเลยมั้งซองหนึ่งเนี่ยทุกคนคะดูไปพร้อมๆกันนะประสิทธิภาพของเขาให้ดูใกล้ๆนะคะโอ้ อ่ะ ตบท้ายด้วยแป้งฝุ่นเบาๆคือได้เลยนะคะไม่ต้องอะไรมากมายเลยคือใครต้องการการปกปิดที่แบบสุดๆอะย้ำเพิ่มได้เนี่ยค่ะทุกคนคือลงไปแล้วประมาณแบบ 2-3 นาทีอะเนี่ยให้ความรู้สึกที่ matte แต่คือแบบไม่ได้ matte จนแห้งอะยังมีความแบบหนึบๆนิดนึงนะคะเขาเรียกอะไรไม่ใช่ความเมือกไม่ใช่ความเหนียวเหนอะหนะนะมาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อกันที่แป้งนะคะก็คือแบบแค่รองพื้นตัวเดียวก็คือจึ้งมากคือแบบมันดีมากทุกคนนี่เลยเป็นตัวนี้นะคะศรีจันทร์ Super Coverage Foundation Powder นะคะ SPF 35 PA 4บวกนะคะตัวนี้เป็นสี 120 Base เหมือนกันนะคะตัวนี้นะคะที่เขาเคลมนะคะเขาบอกว่า matte กริบปิดมิดทุกรอยเป็นแป้งพับคุมมันติดทนไม่เป็นคราบว้าวว้าว ว้าวว้าวตลับแดงค่ะทุกคนเล็กมินิพกพาง่ายเขาบอกว่าเป็นแป้งที่แบบปกปิดสูงสุดเลยอะทุกคนอ่ะให้ดูสีกันก่อนนะคะอ่ะมีความลืมเอาพลาสติกออก <laughs> นี่สีแป้งก็ประมาณนี้เดี๋ยวกุ๊กจะให้ดู อู้เนียนเลยคือจากที่กุ๊กแบบสวอตแบบเนี้ยเนื้อแป้งคือเนียนละเอียดมากไม่เป็นก้อนคือละเอียดแบบละเอียดเลยนะคะนี่เห็นไหมอุ้ยคือกลืนกับผิวมากใดๆก็คืออย่าลืมแกะพลาสติกที่กระจกออกนะคะทุกคนคือกระจกก็จะมัวมากจะไม่ย้ำมากนะคะจะลงแบบบางๆก่อนอะเพราะว่าติดนิสัย <laughs> แบบ tap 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 ทุกคนคือมันกลิบไปไหมอะนี่ค่ะทุกคนอันนี้คือข้างที่ลงแป้งกับที่ยังไม่ได้ลงแป้งนะคะ อ่ะกลิบแล้วก็เดี๋ยวเรามาลงด้านนี้เลย คือตัวรองพื้นของเขาก็ทำไว้ได้ดีแล้วนะคะแล้วก็ยิ่งมาใช้คู่กับแป้งตัวนี้คือแบบอ๋อคุณภาพคูณ2ไปเลยดูดิอุ้ยทุกคนคือมันเลิศมากไม่รู้จะพูดยังไงนะคะตัวรองพื้นกับแป้งเนี่ยกูรู้สึกว่าใช้คู่กันแล้วคือมีความที่แบบเข้ากันมากแล้วก็สีของเนื้อแป้งแล้วก็รองพื้นนะคะสาวผิวสีขาวเหลืองเนี่ยใช้ได้เลยนะคะคือแบบกลืนกับผิวเลยนะคะทุกคนคือผิวสวยเลยอะใครที่แบบแต่งหน้ารับปริญญาหรือว่าแต่งงานหรือว่าออกงานที่แบบต้องการแต่งหน้าหนักๆกริบๆอะทั้งวันอะน่าจะได้เลยนะแล้วก็การปกปิดเนี่ยตอนนี้นะคะกูให้เลย 97% อะยังมีรอยสิวที่แบบหนักๆแล้วก็มีรอยกระที่ยังต้องการอีกนิดนึงอะคือจากที่กูลองมากูยังไม่เคยเห็นอะไรที่แบบ 100% นะคะทุกคนแต่ 97% เนี่ยก็คือถือว่าสุดแล้วนะ จากที่เคยได้ลองมาทุกคนคือแบบ ดีมากเนื้อของเขามีความหนานะคะทุกคนยังมีความแบบคือฝังเข้าไปในรูขุมขนเลยนะคะเนื้อมีความหนามากสำหรับตัวกุ๊กนะคือตกร่องนะคะแล้วก็เนี่ยในส่วนรูขุมขนคือแบบลึกเข้าไปเลยน้องเขาคือเข้าไปฝังในตรงนั้นเลยนะคะคือทุกคนต้องยอมรับว่าคือการปกปิดเนี่ยมันต้องมาพร้อมกับความหนาถ้าการปกปิดเนี่ยมันมาพร้อมกับความที่แบบบางเบาเนี่ยมันเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะยากอะทุกคนต้องยอมรับจุดนี้ด้วยคือมันจะเป็นอะไรที่แบบสวนทางกันอะเดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะเดี๋ยวจะกลับมาให้ดูกันอีกทีค่ะ กลับมาแล้วค่ะทุกคนไปแต่งหน้ามาเรียบร้อยนะคะไม่มีการลงแป้งเพิ่มเติมนะคะทุกคนแล้วก็ ก่อนแต่งหน้าก่อนลงรองพื้นแล้วก็แป้งนะคะ ก็คือเมื่อเช้านี้กูไม่ได้ลงสกินแคร์อะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าเตรียมผิวมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ ก็คือเช้านี้ไม่ได้ลงเพราะว่าอยากให้แบบรีวิวของเขาแบบโดดๆไปเลยนะคะ เพราะว่าการลงสกินแคร์เนี่ยอาจจะทำแบบให้หน้าแบบมันเยิ้มหรือว่าอะไรได้นะคะ ก็เลยแบบอยากรีวิวของเขาไปแบบโดดๆเลยนะคะ ให้รู้กันไปเลยเนาะก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวกุ๊กจะทดสอบความคุมมันกันน้ำกันเหงื่อความติดทนให้ได้รับชมกันด้วยนะคะ ทุกคนลืมบอกไปนะคะ ตอนที่กุ๊กลงรองพื้นนะคะ เป็นเวลาบ่ายโมงนะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองแล้วนะคะ ไปทำผมไปแต่งหน้ามาแบบชั่วโมงหนึ่ง <laughs> ระเหยมากนะคะ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีนะคะบ๊ายบาย กลับมาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 6:53 นะคะ ก็ตีไปเลย1 ทุ่มเนาะ ผ่านไปเป็นเวลา 6 ชั่วโมงนะคะ ทุกคนกับการทดสอบนะ มีเวลาทดสอบค่อนข้างน้อยนะคะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ทดสอบให้ดูแค่นี้กันก่อนนะ เดี๋ยวกูให้ดูนะคะทุกคน อันนี้คือหน้าที่ผ่านไป 6 ชั่วโมงนะคะ นี่ก็คือความมันคือน้อยมาก คือปกติกูเป็นคนที่หน้าแห้งนะคะ คือไม่มีความเยิ้มไม่มีความแบบดูดิ แทบจะไม่เห็นเงาความมันเลยอะทุกคนเวลากระทบแสงไฟนะคะ สังเกตได้นะเนี่ย อันนี้คือตัวไฮไลท์ที่กุ๊กลงไว้นะ แล้วก็ตัวแป้งแล้วก็รองพื้นนะคะ ทุกคน คือรู้สึกว่าก่อนหน้าดีมากอะแล้วก็หลุดออกแบบค่อนข้างน้อยนะคะ น้อยมากจริงๆนะก็คือวันนี้ก็มีแบบใส่แมสนะคะ ก็ไม่ถึงชั่วโมงหรอกทุกคน เนี่ยก็มีติดแมสนะคะ นี่อันนี้คือจมูก <laughs> เด่นๆเลยคือจมูกนะคะ แล้วก็มีติดนะ สังเกตได้นะคะ เนี่ยจะเป็นแบบสีเนื้อๆอยู่นะ ไปเซเว่นไปซื้อของประมาณ2รอบนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะคะ ทุกคนเริ่มจาก packaging ของเขาเลยคือแบบดูดิ คือแบบสวยงามน่าตำมากนะคะ เป็นสีแดงที่แบบไม่ได้แดงเลยอะแดงแบบมีระดับมีสไตล์มากๆเลยนะคะ ดูน่าใช้มากนะคะ คือเห็นคือแบบต้องตำอะตัวรองพื้นนะคะ ส่วนตัวกูรู้สึกว่าปกปิดดีมากนะ กูแบบมีรอยกระแล้วก็เป็นรอยสิวนะคะที่หนักๆเนาะที่เห็นได้ชัดเนาะแล้วก็ตัวรองพื้นตัวนี้นะคะ ทุกคนมีความหนานะสำหรับส่วนตัวที่เคยใช้รองพื้นมานะคะ คือของเขาอ่ะไปตกรูมขนหมดเลยนะคะ คือจะเป็นแบบเม็ดๆเลยอะทุกคนคือพยายามเกลี่ยพยายามแบบลงน้อยแล้วนะคะ แต่คือตัวรองพื้นอะก็ยังรูมขนคือเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นจุดๆๆตามรูมขนนะคะ แล้วก็เรื่องสีของรองพื้นนะคะ ทุกคนของเขาอ่ะเป็นสี 120 เป็นสีเนื้อนะคะ ทั้ง2ตัวเลยเนาะเป็นสีที่แบบเข้ากับผิวสาวเอเชียนะ ส่วนตัวกุ๊กรู้สึกว่ากลืนเลยคนผิวขาวเหลืองใช้ได้นะคะ แล้วก็รองพื้นตัวนี้นะคะ ทุกคนมีความ matte ที่กำลังดีเลยคือแบบไม่แห้ง matte จนเกินไปนะคะ ยังมีความแบบหนืดๆอยู่ ของเขาเคลมมาว่ากันน้ำกันเหงื่อนะคะ เดี๋ยวกุ๊กจะฉีดสเปรย์ลงไปที่หน้าเนาะเพราะว่าวันนี้คืออากาศไม่ค่อยหนักหน่วงเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวลองดูเนาะ เยอะมาก เดี๋ยวจะซับให้ดูนะคะทุกคน ของเขามีความติดทิชชู่ออกมานะคะ นี่เห็นไหมเห็นเป็นสีแบบเนื้อๆนะคะ เห็นไหม นี่มีความหลุดออกมานะคะ อันนี้กุ๊กซับแบบ ไม่ได้กดแรงนะคะ กดแบบพอดี ที่กุ๊กบอกว่ามีความหนา เราสามารถปรับแบบใช้ให้น้อยลงนะคะ แล้วก็เกลี่ยแบบนิดๆหน่อยๆลงแบบบางๆได้เลยนะคะ ใครที่แบบผิวดีหรือว่าหน้าแบบเนียนๆอ่ะใช้ตัวนี้คือแบบกริบมากบอกเลยคือแบบดีอะแต่คือต้องระวังใครที่แบบรูขุมขนกว้างนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะปริมาณ 6 มิลลิลิตรนะคะ ราคา 49 บาท มีขายที่เซเว่นนะคะทุกคนไปหาตามกันได้เลยตัวนี้ แล้วก็มาต่อกันที่แป้งนะคะ นี่แป้งก็คือตลับคือเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายนะคะไซส์มินิ 4.5 กรัมนะแพ็กเกจก็คือเป็นแบบพลาสติกอะตัวนี้ไม่ได้ดูหรูหรานะคะ ก็ดูแบบธรรมดาแต่ข้างในอะดูทนดูแบบไม่โคลงเคลงแข็งแรงนะคะ แล้วก็แป้งตัวนี้นะคะ ทุกคนเวลาใช้คู่กับรองพื้นของเขาเนี่ยคือบอกเลยว่าเป็นการปกปิดที่สูงสุดจริง ๆนะคะ ปกปิดดีมากคือควบคู่กันคือยิ่งปกปิดแบบคูณ 2 ไปอีกนะคะ เรื่องปกปิดต้องให้เขาเลย ตัวเนื้อแป้งนะคะ เนียนละเอียดนะ แล้วก็เกลี่ยง่ายค่ะ ทุกคนเวลาใช้เนี่ยรู้สึกว่าเบาสบาย ก็คือสีแป้งอะทำมาดีนะคะ เป็นสีเนื้อที่แบบเข้ากับผิวสาวเอเชียเลยแหละ คือผิวขาวเหลืองอะใช้ได้เลยนะคะ ควบคู่กัน 2 ตัวหนาเกินไป ก็อาจจะใช้แยกกันก็ได้ ก็คือลงรองพื้นเสร็จแล้วก็มาเซตแป้งฝุ่น แป้งโปร่งแสงอะไรแบบเบาๆได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่แบบมีรองพื้นแบบบางเบา หรือว่าอยากกลบด้วยแป้งที่แบบกริบๆก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะทุกคน คือกูอะต้องใช้อีกหลายคลิปแน่นอนเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่แบบชอบแต่งหน้าแบบมิดๆกริบๆนะคะ คือตัวนี้ปริมาณ 4.5 กรัมนะคะ ราคา 79 บาทแค่นั้นเองมีขายที่ 7-Eleven นะคะ ไปตามได้นะ ก็เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ใครใช้แล้วเป็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ